ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงพาทุกท่านมาอยู่ที่ร้านนี้ฮะขาหมูอาเสี่ยนั่นเองนะฮะตั้งอยู่หลังโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลางนะครับอยู่ในซอยสุขาภิบาลสี่นั่นเองร้านนี้เปิดบริการทุกวันนะฮะตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็นนะครับเจ้าของร้านเนี่ยเป็นขาหมู lover มากๆเฮียเขาเนี่ยไปกินมาหมดแล้วฮะแต่ว่ายังไม่ค่อยถูกใจเฮียเขาก็เลยกลับมาคิดสูตรเด็ดของตัวเองเลยกับคอนเซปต์ที่บอกว่าคุณใส่ปากเราใส่ใจร้านนี้เนี่ยมีอายุมากว่าสี่ปีแล้วครับทุกท่านเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตามือในวันนี้ต้องนี่เลยฮะขาหมูสับรวมครับมีทั้งเนื้อแล้วก็หนังนะฮะมีคากิด้วยมีไส้กระเพาะครับไข่พะโล้ครับจบครบในหนึ่งจานเลย กระเพาะนี่ไม่หาทานยากนะทุกท่าน ไส้ฮะโอ้อันนี้คือทีเด็ดเลยนะ ขอชมเลยนะความสะอาดสะอ้านหนึ่งการเก็บรักษากว่าจะส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยดีมากน้ำราดก็ดีอีกด้วยขอชมเลยฮะเด็ดมากสะอาดมากต่อมาครับเมนูนี้ฮะหมูกรอบคั่วพริกเกลือทุกท่านเขาเนี่ยมีการสกัดมันออกนิดนึงทำให้มันของหมูกรอบเนี่ยมันน้อยลงนะฮะและเนื้อเนี่ยก็จะเยอะขึ้นตัวหนังเนี่ยมีความกรอบมากๆเลย คั่วพริกเกลือของเขาเนี่ยมีความเข้มข้นนะไม่เผ็ดจนเกินไปนะแล้วก็ผัดมาได้แห้งมากปิดท้ายด้วยเมนูนี้ฮะกะเพราขาหมูทุกท่าน นี่ฮะ น่ากินมากเลย เป็นกะเพราสูตรโบราณนะฮะรสชาติเนี่ยจะมีความเผ็ดร้อนชูกลิ่นใบกะเพราครับผัดแห้งมากแต่ขาหมูเนี่ยยังคงความนุ่มอยู่นะฝากไว้เลยนะครับกับร้านขาหมูอาเสี่ยนะฮะอยู่ที่หลังโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลางนะฮะซอยสุขาภิบาลสี่นะครับเปิดบริการทุกวันนะฮะตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นเลยนะฮะอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับก็ต้องขอปิดท้ายด้วยนี่เลยฮะผลิตภัณฑ์จากชาตามือครับวันนี้เนี่ยนิกขอแนะนำเป็นนี่ฮะกาแฟตามือครับกับเมนูอเมริกาโน่นั่นเองนี่เลย โห หอมจริงๆนะฮะกาแฟตามือครับมีทั้งกาแฟผสมตามือนะครับเหมาะสำหรับชงเมนูกาแฟโบราณครับเช่นเมนูกาแฟเย็นหรือว่าโอเลี้ยงนั่นเองนะฮะและเมล็ดกาแฟอาราบิก้าครับชนิดคั่วเข้มข้นครับทำให้ได้กาแฟรสเข้มหอมอร่อยครับทำเมนูอเมริกาโน่แล้วหอมเข้มดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตามือหนึ่งร้อยสี่สิบสาขาทั่วประเทศไทย Shopee Lazada แค่ search ว่าชาตามือนะครับสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับแอดชาตามือครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีแบบทั้ง original แล้วก็ขิงผงหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada แค่ search ว่า Herbal House underscore official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอด at Herbal House ครับ และ TikTok ครับ แค่ search ว่า Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงเนี่ยจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนต่อเจอสัปดาห์หน้าครับ